มีคนรีวิวเข้ามาเยอะมากค่ะว่าแบบเขาดื่มทุกวันเลยแล้วเขาก็น้ำหนักลดแล้วก็ไปตรวจเหมือนไขมันอะไรเงี้ยค่ะก็ลดด้วยคอเลสเตอรอลอะไรเงี้ยค่ะ
เขาถามว่าช่วยในเรื่องอะไรบ้าง
ช่วยในเรื่อง ระบบขับถ่ายค่ะหลักๆเลยแล้วเหมือนถ้าเราขับถ่ายเป็นประจำทุกวันใช่ไหมคะมันก็จะทำให้เราแบบเหมือนอาการปวดหัวหรืออาการอะไรที่เราเหมือนร่างกายเรามันไม่สบายอะไรเงี้ยค่ะก็จะดีขึ้นเพราะหนูอะถ้ามีวันไหนที่เหมือนเราอะไม่ถ่ายหลายๆวันมันก็จะเริ่มแบบปวดหัวเป็นไมเกรนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วผิวพรรณก็จะเหมือนแบบมีสิวขึ้นอะไรด้วย
เขาอยากได้ลายเซ็นอ่ะเดี๋ยวรอ
คือจริงๆเราคิดว่าเราอ่ะจะทำของแถมเป็นลายเซ็นของเรา
ใช่ก็เราว่าจะมีโปรโมชั่นอยู่แล้วครับ
เป็นรูปแต่ว่ากำลัง คิดอยู่ว่าเดี๋ยวจะทำเป็นโปรโมชั่นถัดไปเพราะตอนนี้เราทำโปรโมชั่นที่แบบลดเยอะมากๆ
อืมเนี่ยไง มีคนสั่งซื้อเข้ามา
ก็เลยคิดว่า เดี๋ยวโปรโมชั่นถัดไปจะทำเป็นของแถมนะคะ ก็อาจจะแบบเปลี่ยนโปรโมชั่นไปเรื่อยๆหนูว่าอยากหาของน่ารักน่ารักที่แบบ
ใช่
ที่คิดว่าโอ๊ย
ที่คิดว่าอะไร ต่อ ที่คิดว่าอะไร
นี่คือว่าทุกคนน่าจะอยากได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเคยเห็นคอมเมนต์เหมือนแบบมีคนบอกว่าอยากได้ร่มเล็กแบบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะไปหามาให้
เขาถามว่า กล่องเล็กมีกี่ซอง
กล่องเล็กมี13เอ้ย12ซองค่ะกล่องใหญ่มี30ซองค่ะ
กล่องใหญ่ กล่องเล็กนี่กินได้กี่วัน12ซองก็ตก
ก็คือ
12วันแต่ถ้าเรากินวันละ2 ซอง
จริงๆอ่ะ จริงๆอ่ะกินกล่องใหญ่ซื้อกล่องใหญ่หนูว่าคุ้มกว่า
แต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยลองก็เริ่มจากกล่องเล็กก่อน
กล่องเล็กได้ค่ะว่าแบบเป็นยังไงหอมแค่ไหนทดลองค่ะเพราะว่าแบบจริงๆไปดูรีวิวก็ได้เยอะมากๆ
ก็ได้ ใช่ครับใช่ เพราะเราก็กินกันตลอดนึกออกไหมครับกินกันแบบเช้าเย็น
มีคอมเมนต์บอกไม่มีอะไรน่ารักเท่าลิศแล้ว ยิ้มแห้งเลย
อะไรเหรอ เข้ามาถึงแล้วเหรอ
เขาบอกว่าเราบอกเราจะไปหาของขวัญที่น่ารักน่ารักมาแถม
อ๋อ
ใน
เอางี้ดีกว่าเราเล่าที่มาที่ไปดีกว่าว่าทำไมเราถึงทำชา
เพราะว่าบ้านหนูมีไร่ชาค่ะแล้วก็เหมือนชาตัวเนี้ยหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนชอบแบบชาดีท็อกแล้วก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไงให้มันแบบเป็นออร์แกนิกแล้วก็กินแล้วไม่ปวดท้องไม่มียาถ่ายอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยเหมือนทำเป็นชาที่เอาไปผ่านกระบวนการหมักแล้วมันก็จะช่วยในการปรับสมดุลในลำไส้เราทำให้เราขับถ่ายแล้วพอเราขับถ่ายอะไรแบบเป็นประจำทุกวันนะคะมันก็จะทำให้เราแบบไม่ว่าจะผิวพรรณอารมณ์แบบทุกอย่างมันจะดีขึ้นถ้าแบบ
อืม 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 อืม
จริงๆสิ่งที่ทุกคนเป็นในเดี๋ยวนี้ก็คือ ขับถ่ายแบบถ้าเรากินอาหารไม่ดีกินนู่นนี่การขับถ่ายก็จะมีปัญหา
ขับถ่ายยาก อืม
ซึ่งหนูรู้สึกว่าระบบขับถ่ายเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแล้วเราก็เลยทำชาตัวนี้เพื่อให้เราแบบไม่ว่าจะแบบเรื่องสุขภาพหรือเรื่องหุ่น
ใช่ครับ แป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเขาถามว่าสั่งซื้อได้ที่ไหนบ้างตะกร้าเนี่ยตะกร้ากดตรงนี้ได้เลยครับแต่ว่าถ้า
กดในตะกร้าตรงนี้ได้เลยค่ะ
ยังไม่เข้าใจระบบอะไรเงี้ยเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของพวกเราสองคนก็ได้ครับก็จะมีลิงก์
กดได้ใช่
ที่เข้าไปสั่งได้
เขาบอกถ้าพูดแบบนี้เราจะโดนปิดกั้น
จริงเหรอ
ใช่
เออนั่นแหละครับเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ก็ได้ครับแล้วก็นั่นแหละครับมันก็สั่งได้ผมจะไม่ได้ระบุชัดมากเพราะเดี๋ยว
กดตะกร้าในนี้ก็ได้ค่ะ
<coughs> ใช่แต่เนี่ยกดในตะกร้าที่เราปักไว้อยู่เนี่ยอันนี้ง่ายสุดเล่ยครับ
ใช
นะครับทุกคนลองกดเข้าไปเลยฮะ
ซื้อ กี่กล่องถึงจะแถมก๊อตค่ะ
ทานแล้ว <laughs>
อากี่กล่องดี
3,000 กล่องไป
เอ้ยเดี๋ยวมีคนซื้อจริงนะ
อ๋อเหรอ 30,000 กล่องอะ
3,000 กล่องต่อเดือนมันก็มีคนซื้ออยู่นะทุกวันเนี้ย
ถ้าจริงเหรอเออก็ถึงอยู่นะ ไม่เอาไม่ระบุดีกว่าไม่ระบุเดี๋ยวถึงจริงๆเออ
เอาใส่พัสดุไปให้เลย
นี่ก็ กล่องใหญ่มีทั้งหมดกี่ซองนะ30 ซอง
30 ค่ะ
ก็ราคา800
ห้าเอ้ยเขาห้ามพูดราคา
อ๋อโทษทีโทษที
กดดูในตะกร้าได้เลย
เออกดดูในตะกร้า กดดูในตะกร้าได้เลยครับผม
ใช่ค่ะ
ใช่
โอ้ขอบคุณค่ะมีคนสั่งซื้อเยอะเลยเขาบอกเล่นดีมากวันนี้วายุเล่นดีมากนะ
อ๋อดูละครอยู่แล้วครับฮะฝากดูด้วยนะครับ
ใช่ค่ะให้กำลังใจวายุเยอะนะคะวายุบอกชอบให้คน
ใช่
support แล้วก็ให้กำลังใจ
ใช่ครับใช่
อืม
สั่งแล้ว3กล่องค่ะคือหลายๆคนถามมานะผมเห็นในคอมเมนต์แล้วก็ใน เขาเรียกว่าอะไรนะที่ที่เรารับออเดอร์อ่ะเขาจะชอบถามว่าสินค้ามันอยู่ได้นานไหมแล้วก็ กี่วันหมดอะไรเงี้ยจริงๆมันขึ้นอยู่ไลฟ์สไตล์
ชาอยู่ได้นานค่ะจริงๆแบบถ้าใครที่เคยดื่มชาอยู่แล้วจะรู้ว่าชาอยู่ไม่นานมากแต่ในตามที่เราระบุในกล่องก็คือ2
ใช่ครับ
ปีค่ะ
นี่ครับนี่ครับอยู่หยิบโชว์แก้วซิ
2 ปีจากวันผลิตนะคะ
โชว์แก้วนี่เราจะให้
ขอกินขนม
ให้ดูสีก่อน มันก็จะเป็นชา คือจริงๆผมว่ามันเหมาะกับการที่แบบ คือถ้าใครชอบ
หอมมากๆค่ะ
เป็นคนชอบเป็นแบบ tea lover อะไรเงี้ย จริงๆลองสั่งไปลองไปทานอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่บ้าน จัดเป็นแบบ afternoon tea อะไรเงี้ยสั่งแบบขนมมากินคู่กันอย่างเหมือนที่เราทำอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะแล้วถ้าแบบอยากดื่มเพราะว่าจริงๆอ่ะชาตัวเนี้ยดื่มก่อนนอนมันดีมากๆเพราะว่ามันมีแบบ
อืม อืม
ความหอมแล้วมันช่วย therapy ด้วยแบบทำให้เราแบบหอมสดชื่นนอนหลับแบบสบายอะไรเงี้ยค่ะเนี้ยไม่มีคาเฟอีนเพราะว่าเราเหมือนเอาคาเฟอีนออกค่ะเพื่อให้เราดื่มก่อนนอนแล้วก็ดื่มแบบหลับสบายได้เพราะฉะนั้นจะไม่มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับแต่ชาทั่วไปมันจะมีคาเฟอีนอยู่ซึ่งเด็กก็ไม่ควรดื่มนะคะ
เขาถามว่า อ๋อเหรอ อ่า อืม
ควรแบบ โตหน่อยนึงค่ะ
ก็อาจจะต้อง
หนู เริ่มดื่มชาดีท็อกตั้งแต่ประมาณ 14 15
ก็14ขึ้นไป เขาถามว่าราคาเท่าไหร่กดในตะกร้าได้เลยนะครับตะกร้าที่ติดไว้อยู่นะครับไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่าในไลฟ์เนี่ยผมติดตะกร้าไว้ให้แล้วสำหรับการ ซื้อสินค้านะครับกดได้เลยครับ กดยังฮะ กดหรือยังครับทุกคน ใครที่ยังไม่เคยลองครับ 1กล่องก็ได้ครับ
มีค่ะก็ตามคอมเมนต์ก็มีนะคะ คนที่เข้ามาช่วยเรารีวิวแบบเป็นคนที่ดื่มแล้วแล้วก็ชอบมากๆอายุ50แล้วดื่มได้ไหมโอ้จริงๆผู้ใหญ่ดื่มดีมากๆเลยค่ะ
ใช่ ได้ไหม
คุณแม่หนูก็ดื่มทุกวันเลยแล้วก็
อืม ใช่ใช่
หนูก็ชอบเอาไปฝากคุณยายอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ เพราะคุณยายใช่ผู้ใหญ่จะแบบเหมือน
ไปฝากผู้ใหญ่เออ
ระบบลำไส้พอเขาเริ่มออกกำลังกายได้น้อยเคลื่อนตัวได้น้อยเขาก็จะเหมือนลำไส้เริ่มแบบ ไม่ได้เคลื่อนตัวมันก็จะขับถ่ายยาก เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ดื่มดีมากๆค่ะ ก็จะช่วย จริงๆ หนูจะมีชาตัวถัดไปเป็น
อ่ะ spoil สิ
ชาที่ช่วยเรื่องแบบเบาหวานอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆ มันคือชาขาวค่ะ แล้วมันก็มีสรรพคุณที่ช่วยเรื่องน้ำตาลในเลือดแบบโอ้ช่วยหลายเรื่องมากๆ เดี๋ยวจะ เอามาเล่าให้ฟังคลิปไลฟ์หน้านะคะ ตอนนี้พี่ก็เช็คเรตติ้งละครอยู่นะคะ พี่ก็ดูวายุอยู่ค่ะ
วายุจะจบแล้ว
ขอ
ทำอะไร
ดึงเสื้อ
ร้อนเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
เอาไว้
ไม่จริงๆเขาถามว่ามีงานอัปเดตผลงานซียูอัปเดตงาน
หนูถ่ายซีรีส์อยู่ค่ะ จริงๆจะเริ่มเวิร์กช็อปประมาณวันที่10กว่านี้แล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ลงคิวถ่ายมีแค่คิวเวิร์กช็อปอยู่ค่ะ
นี่ดีกว่าครับถ้าใครสนใจนะครับกดในตะกร้าได้เลยนะครับไม่แน่ใจว่าเห็นตะกร้าหรือเปล่าครับหรือว่าคนที่เพิ่งมาใหม่ตะกร้าหายค่ะอ้าว
ทำไมตะกร้าหาย เปิดเข้าไปในไลฟ์เราดีว่ามีตะกร้าไหม ดูยังไง เนาะ
เดี๋ยวลองปรับใหม่สิ
เอ้ยกดคำว่าตะกร้าสิไม่กดคำว่าตะกร้า
ไม่พร้อมใช้งานอ้าว
อ่ะไง
อ้าวอีหยังอ่ะ
ชุดสิ น่ารักมากค่ะขอให้คบกันนานๆนะคะ คืออะไร
แต่ว่าไปกดที่โปรไฟล์ก็ได้ครับถ้าในตะกร้ามันไม่มีอ่ะ
TikTok เล่นยากมากเลย สั่งชาปุ๊บตะกร้าหายปัง
เออ
เดี๋ยวค่อยทำใหม่ก็ได้ค่ะ ได้ค่ะ พ่อค้าแม่ค้ามือใหม่สู้
งงเลยไม่ได้ทำอะไรเลย
หยุดลองชิมดูจัง มือถือสิว่ากดเข้าไปสั่งได้ไหม ไม่เป็นไรค่ะทุกคนก็มากินขนมเล่นแล้วก็ดื่มชาเป็นเพื่อนหนูได้ หายหมดเลย
ของเขา อ้าวหายเลยว่ะ
โดนเอาตะกร้าโอ้
โอ้ย
<laughs> ก็มีออเดอร์เข้าเรื่อยๆนะ แต่ว่าของเราปิวไปแล้ว
จริงยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะเราพูดเวอร์ไปหรือเปล่าก็ไม่ได้พูดเวอร์นะ
ในอันของคนอื่นพูดเยอะกว่าอีกเนาะเราพูดน้อยมาก
เราแทบไม่ได้ hard sell อะไรนะ100 ชิ้นยังไม่ถึงครับ
เอาหรือว่าเราใส่ในตะกร้าเยอะเกินไป
เอาไงต่อดี
ยังไงต่อดีคุยเล่นไหม
คุยเล่นเหรอ
เบอเลย
เออเหมือนเราเผลอพูดราคามั้ง
อ๋อเขาบอกว่าต้อง100ต่อตะกร้าเราใส่เยอะไปมั้ง ลองเพิ่มตะกร้าดูใหม่ค่ะเพิ่มตะกร้าอย่าไปยอม
มันไม่ได้เพิ่มตะกร้าสิมันสินค้ามันหายไปเลย
หรือว่าลองแก้ไขไหมลองแก้สต็อกไหม แก้สต็อกได้อยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวนะเนี่ย ละเมิดอะไรวะ ไม่เป็นไรครับทุกคนมาคุยเล่นก่อนยังมีช่องทางในการออเดอร์หลายช่องทางมากๆครับ ผมว่าผมทำการบ้านมาแล้วนะ
ทำทั้งวันเลยวันนี้ ดูสร้างตะกร้าใหม่เลยสิ
เนี่ยเขาเถียงกันมันอยู่เนี่ย มันบอกว่าให้
เขาบอกว่าอย่าไปยอม คุยเล่นค่ะวันนี้ทำอะไรกันบ้างวันนี้นั่งสร้างตะกร้า ค่ะมันทำยากมากเลยนะคะ แล้วก็ภายในพริบตาเขาก็เอาตะกร้าเราออกเลยอ่ะ สร้างใหม่ไม่ได้เลยเหรอ
เดี๋ยวโทรหาเจ้าของ TikTok ก่อนนะ บอก
แบบเราไม่สามารถสร้างตะกร้าใหม่ได้เลยเนาะ
ทำให้ยากทำไมวะ I know แล้ว I know แล้วว่าต้องทำไงทุกคน ให้เวลาผมแป๊บนึง
ทำไงอ่ะ
ขอเติมพลังก่อน ดูคุยก่อน
เขาบอกสร้างได้สร้างหัวข้อใหม่ไปเลย และอันเก่าที่คนสั่งไปเราจะต้องได้ส่งอยู่ไหม
ได้สิ
เพราะว่าพี่ๆเขาจ่ายตังค์ไปแล้วใช่ไหม
เราก็แค่เพิ่มสินค้าเข้าไปใหม่
สร้างใหม่เลยค่ะโอ้พี่ก็สู้
ก่อนมีอีเวนต์วันไหนครับ นี่บอกได้ปะเนี่ย <laughs> พูดได้ปะเนี่ยอีเวนต์นะ
มีวันไหนนะ
25ครับ25แต่ไม่ให้กรุงเทพนะโคราช ไม่ประเด็นคือมันก็มีคนอื่นที่เขาไลฟ์ขายกันที่เขาดูแบบขายจริงจังยิ่งกว่าเราอีกอะ
เขาอาจจะโดนกันก็ได้ที่เขาทำตะกร้ากันเยอะๆอะแบบโดนไปทีละอันทีละอันทีละอัน
เนี่ยเราเพิ่มหมวดหมู่ใหม่แล้วนะเราใส่สิน
ไม่ได้ไปค่ะ เวลาทำงานพี่ก๊อตไม่ให้ไปค่ะ
อืม ต่อไปต้องพูดเป็นแบบอ่าบะบะอาบะบะบะอะไรอ่ะอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะเจ้า TikTok ฮะ
ก็เดี๋ยวจะดื่มก่อนนอนค่ะพรุ่งนี้เราก็จะ ดีท็อก อ๋อเขียนแปะไว้ด้านหลังเหรอคะ
กินชายังไงให้เหมือน <laughs> ให้เหมือนไอ้นี่เลย
เหมือนอะไรห้ามพูดนะเขาห้ามพูดเรื่องพวกนั้น
เอาบล็อก อืม
แล้ว TikTok เขาปิวแน่เลยอ่ะเดี๋ยวเขาจะไม่อยู่แล้วเนี่ย
โทษนะ TikTok โทษโทษโทษ ใจเย็นนะ <coughs> โทษที
ใจเย็นวายุเขาบอกว่าใจเย็นวายุ
<laughs>
โอเค พี่ก๊อตกำลังสร้างตะกร้าใหม่อยู่ค่ะกำลังสู้
จริงๆเนี่ยจะเขียนใน iPad แล้วนะ ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
เขาบอกว่าทำไม่ได้
เออแต่มันทำไม่ได้เราก็ไปอ่านข้อห้ามมันเราทำการบ้านมา3 วันนะ <laughs> อืม สู้ชีวิตแต่ <laughs> TikTok สู้ จริง งงมาก อ้าวแล้วทำยังไงที่ให้มันได้เนี่ยงงลืมไปแล้วอ่ะ
พี่ก๊อตชอบกินอะไรอุ่นๆเหรอ
อืม
หนูชอบรอให้มันเย็นก่อน ก็พอมันยิ่งแช่นานเราก็จะได้ เหมือนให้มันออกฤทธิ์มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ